الله أكبر الله.
วันนี้นี้ก็จะพาทุกคนมาทำความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการทำกุรบาน การทำกุรบานในความหมายของภาษาอาหรับเนี่ยคืออัลอุดดะฮียะห์คือการเชือดสัตว์สี่เท้า ในวันอีดอีดินอัฎฮา เพื่อที่ว่าเราจะได้ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์มากขึ้น ในด้านฮุกกลมถือว่าเป็นซุนนะห์ที่ส่งเสริมให้ปฏิบัติ เพราะท่านรอซูลนั้นได้ทำการเชือดกุรบานด้วยกับแกะ และท่านก็กล่าวบิสมิลลาห์อัลลอฮุอักบัร สัตว์ที่ประเสริฐที่สุดในการเชือดคือ อูฐ เพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า อูฐที่อ้วนพีได้ถูกกำหนดให้กับพวกท่านทั้งหลาย ซึ่งเป็นหนึ่งในเครื่องหมายของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และในอูฐตัวนั้นย่อมเป็นสิ่งที่ดีแก่พวกท่านทั้งหลาย นี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ส่งเสริมให้ปฏิบัติ หากว่ามีความสามารถที่จะทำกุรบานกับอูฐที่อนุญาตในเรื่องของจำนวนหรือหุ้นส่วนต่อคน คือ แกะหนึ่งตัวได้แค่หนึ่งคนหรือหนึ่งส่วน วัวและอูฐได้เจ็ดคน คือเจ็ดส่วน เพราะท่านรอซูลได้สั่งใช้ให้กับพวกเรานั้นมีการหุ้นส่วนในอูฐหรือวัวก็ได้ด้วยกับคนเจ็ดคน หรือที่เรียกว่าเจ็ดส่วน ต่อวัวและอูฐหนึ่งตัวตามสุนัตของท่านนบี
แกะจะต้องมีอายุ 6 เดือน แพะจะต้องมีอายุ 1 ปี งัวควายจะต้องมีอายุ 2 ปี อูฐจะต้องมีอายุ 5 ปี นี่คือตามหลักเกณฑ์ที่ศาสนาได้กำหนดเอาไว้ และเมื่อเราจะนำสัตว์มาเชือด เราจะต้องทราบก่อนว่าสัตว์นั้นต้องบริสุทธิ์ ซึ่งที่เป็นข้อตำหนิที่ศาสนาได้กำหนดเอาไว้ เพราะท่านนบีบอกว่ามีสี่ประเภทที่ไม่อนุญาตให้ทำกุรบานได้ หนึ่ง สัตว์ที่ตาบอด สอง สัตว์ที่ป่วย สาม สัตว์ที่พิการ สี่ สัตว์ที่ผอมโทรม สิ่งเหล่านี้ไม่อนุญาตให้ทำกุรบานได้ และหากว่ามันมีส่วนเล็กน้อยอย่างเช่น เขาหักหรือว่ามันไม่มีหางก็สามารถที่จะทำกุรบานได้ ส่วนสัตว์ที่ประเสริฐที่สุดก็คือ อูฐ งัว แพะ แกะ หรือหุ้นส่วนเจ็ดส่วนจากอูฐหรืองัว